ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้รถ เทคอนกรีตนะครับ มาส่งคอนกรีตให้นะครับ ก็ นี่ก็เป็นการเท ลงมาที่ หลุมตอตอหม้อนะครับ เป็นหลุมแรกเลยนะครับ
ผู้พันผู้พันผู้พัน
ครับ
ที่ขยับ
ไม่ยังครับ
อ่าอ่าเขาเขาโยนเหรียญหมายถึงหยังพ่อฟังเนี่ย
ฮะ
วิธีโยนเหรียญ
มันโยนเหรียญนี่บอก
เออหมายถึงหยัง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแล้วจะ
ย่านจะห้าศูนย์นะครับ ย่านจะยิบเอา
เด้อหัวหางข้างลายเด้อ
เออ
ทำไมต้องโยนเหรียญครับ
ครับ
ตอบหน่อยครับ
คือว่ารวมทำบุญน้ำกันครับ อันนี้อันนี้มันจริงมงคลแหละกันเลยทำให้มันเป็นมงคลขอ ความดีความตอบนะเพิ่นครับ เกิดชาติได้ขายพ่อจะแนวดี
ๆประมาณนั้น
ความเชื่อ
สิ่งดีๆเนาะ
ครับ
สิ่งดีๆเข้ามา
น้ำเด็กนี่วะปิดล่างในน้ำ สีน้ำมันลื่นวะนี่นะ
เทลงแล้วนะครับเทลงแล้ว
ไหลสะดวกนะ
ลุงพลก็รอลุ้นลุงพลก็ลุ้นไว้ด้วยนะครับ
ป้าน้อย ป้าน้อยเดินมานี่
ผู้คนที่มาร่วมงาน
ในในมือขวามือซ้ายด้วยไหมน่ะ ข้างนี้แหละ คุณยายมาหน่อยคุณยาย คุณยายละ
คนก็ใส่ของดีลงไปด้วย
เดินมานี่หน่อย อ่าโยนโยนเหรียญหมายถึงอย่าง
เอาสั่งให้คนเนาะ เขาจักได้ล่ะคนลงคนเที่ยวเราก็ลง
ผมลงแล้วผมไปเอาน้ำมาขอโทษทีขอโทษทีโยนเหรียญเป็นจังได
เรียนเขาก็แต่มาปลูกเรือนปลูกซ่านใหม่หั่นล่ะ ลงเหรียญไว้
อืม มีแต่แนวดีๆเนาะ
ก็จะได้เป็นมงคลเนาะ
เขายกบ้านใหม่เขาก็ยังลงหลุมไว้
โอเค
เหรียญเงินหยังน่ะ
แต่มากเขาจะเอาเงินใส่ไว้เนาะ
ไปอีกเนาะนั่นเสื้อยีนนั่น
ถือว่าเป็นมงคล
ลุง ลุงเอาหินมาลงยัง ไหน หินสี่ก้อนนะครับกับหญ้าคา ทั้งเดชนี่ลุงมาเอาที่ฐานลงก่อนเลยครับทั้งสี่หลุม
ระวังนะลุงนะถอยหลังไปหน่อยเด้ออย่าเดินมาข้างหน้าเด้อนั่นเด้อ
ลุงจะอธิษฐานก้อนหินนะครับ มันมีอยู่แปดก้อนนะก้อนหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นก้อนหินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ลุงพลจะต้อง
เดี๋ยวลุงกำลังไปเอาหินนะครับ ตอนนี้ลุงก็กำลังอธิษฐานเอาหินลงไป ที่หลุม ตอม่อนะครับ
ยาคาต้องแบ่งนะครับ แบ่งทุกหลุมไหมยาคา
แบ่งทุกหลุมครับ
มีไหมแบ่งยัง
เนี่ยตัดเอานี่เลย
คุณจะเพิ่งโยนโยนยาคาเพิ่งโยนลงไปบนนะครับ
ระวังนะลุง
ยาคาต้องแบ่งนะครับ
เกิด ดินตรงนั้นมัน
ใช่มันหมิ่นกันไป
ครับ
กลัวมัน ทรุดลงไป เหล็กข้างล่างเลยนะ ครับก็มีหินกับหญ้าคานะครับ ลงไปเพื่อความเป็นสิริมงคล เรียกให้มันเป็นอะไรนะพี่
ตัวนี้เขาเรียกว่ามันดับพิษนาคครับ กันพิษนาคย้อนเวลาสร้างเสร็จครับลุงจะได้ไม่แพ้ บารมีของนาค
กันพิษนาค
ครับผม
ลุงได้
ครับผมเพราะว่าลุงสร้างของใหญ่ครับ
สร้างของใหญ่ด้วย
ไม่ใช่พระไม่ใช่นั่นลุงเป็นแค่โยมเวลาสร้างของใหญ่เสร็จบางที มันจะแพ้ตัวเอง
ก็
เหมือนกับพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารเวลาสร้างเสร็จท่านต้องหนีออกก่อนหนึ่งพรรษา
อ๋อเหรอ
เหมือนกันครับ
อ๋อถือเคล็ดเนาะ
แต่ตัวนี้เขาทำเคล็ดไว้ให้ก่อนแล้ว
ทำเคล็ดไว้ให้ก่อนแล้วโดยโดยใช้หินสองก้อน
แปดก้อนครับ
หินแปดก้อน
ครับผมหลุมละสองก้อน
หลุมละสองก้อนหลุมละสอง
ครับผม
แล้วยาคากี่กี่ต้นกี่
อ่ามันเอามาทั้งหมดอ่ะแปดครับ
แปดต้น
ครับผม
หลุมละสองต้น
ครับผมแบ่งกัน
เป็นแปดต้น
ครับ
หลุมละสองต้นก็เป็นแปดต้น แล้วหินก็แปดก้อน
ยาคาต้องเอามาทำอะไรครับ
ก้อนละสอง
ยาคาตัวนี้เอาเข้าพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับคือของชุดนี้
ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับวันที่บวงสรวงครับ
วันนี้บวงสรวงปลุกเสกมาแล้ว
จะเป็นหญ้าคาที่เราเข้าพิธีวันนั้นเนาะพิธีบวงสรวง
คนจะได้
ลงไปเลยครับแต่ให้อยู่ตรงกลาง เป็นหินที่ผ่านการพิธีปลุกเสกวัน ที่ เบิกเนตรไปแล้วนะครับ มาจากประรำพิธีนะครับ จะนุล็อกไว้หน่อยนะกลัวมันหงาย
ก็จะมีหญ้าคาแปดเส้นนะครับเนาะที่เรา ได้เอามาเข้าพิธีในวันนั้นนะครับ ก็จะเฉลี่ยใส่หลุมละสองสองเส้นเนาะหรือว่าสองต้นนี่เอง นี่ก็เป็นหลุมที่สองนะครับ
นี่เป็นหลุมที่สองนะครับที่ลุง เอาหินมาวาง แล้วเพื่อที่จะเท ตอม่อ
ร้อยครับ
เป็น เป็นเคล็ดนะครับเป็นเคล็ด
ปูนลงมานะครับ
ใส่ทั้งหมดเลย มีหลุมละสองก้อนแล้วก็ยาคา ปล่อยปูนนะ บริเวณหน้างานนะคะ
มันจะได้นะอันนี้นะ
เทปูนลงมานะครับหลุมที่สองนะครับ
เช่นกันครับผม สวัสดียี่สิบหกท่านด้วยนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับกระตุกนะฮะ อาจจะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างมาขออภัยเด้อ ป้าแตนเพิ่งมาคุยงานนะครับอยู่ด้านข้างเนาะแล้วก็ปูนหลุมที่สองลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ดูครับลุงจะโยนเงินเหรียญลงไปอีกหรือเปล่านะครับหลุมแรกโยนลงไป เยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะเกือบร้อยนะครับ นี่เป็นการทำฐานรากของพ่อปู่นะครับส่วนตรงกลางนะครับ ส่วนหัวคือหลุมที่หนึ่งนะครับ
แปดแปดร้อย
ตัวรับตะกร้อดิ
คนจะได้
แค่
พอเมตรเก้าแต่ว่าที่นี่มันไม่มีครับมันมีแค่เมตรเดียว ได้เมตรเก้า
สวัสดีแปดท่านด้วยนะครับ สาธุสาธุเด้อ เข้ามานะครับนี่เป็นส่วนฐานราก
แล้วนี้ไปข้าวขวาน
ก็มีหายได้
แต่พรุ่งนี้ประมาณ
วางปูนเด้อ
ร้านเขามีเนี้ยบไหมลุง ที่ธนวัฒน์น่ะ ครับมีเนี้ยบใช่ไหม ครับผม ผมอยากได้ประมาณสักสิบโมงพรุ่งนี้ผมจะหย่อนเสาหย่อน ตะกร้อหย่อนท่อลง เพราะว่าผมจะได้ประคองตั้งล็อกแล้วก็
เป่าแล้ว
ครับผม
เพราะเมื่อเช้ามันบ่ได้เอารถเงียบมาสั่งให้เอาเงียบมา
ผมว่าถ้าเอา
มันบ่เบิดเพิ่นว่ามันเอารถยาวมัน มันก็บ่ได้แหละเพราะว่าตั้งใจว่าเอาเงียบหย่อน
สวัสดียี่สิบหกท่านด้วยนะครับ
เนี้ยบตัวแซดสามห้าศูนย์น่ะ
กระตุกเป็นบางช่วงนะครับ
ได้อยู่บ่
ครับ
ได้ตัวน้อยก็ได้
ครับ
ยกยกยกขึ้น
ครับแล้วมันจะมีเสาตัวตัวโน้นมันจะยาวแต่มันก็ดึงได้หรอกเราดึงปลายเอา
จะโมงครับ บอกว่าจะโมง
ประมาณสักสิบโมงครับ
ต้องโทรคุยกับเจ้าเลยครับทางร้าน
ลุงประสานไปเลยก็ได้ครับ
ประสานเลยครับ
แล้วก็เรื่องของ นี้เรื่องของเนี้ยบแล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนเช้าแบบเสา ลุงเจ้าร้านไหนลุงสั่งเขามาเลย หน้าสี่สิบคูณสี่สิบแบบเด็กเอ่อแบบเหล็กครับหรือแบบพลาสติก
อ๋อแบบเล็กบอกแบบเล็กเขาไปนั่นเลยเศร้าสกุลเลย
ครับผมเขาเอามา
ไปบึ้งไว้แล้วลาม
ครับกันยาวๆนะครับกับการทำงานนะครับ
พอพรุ่งนี้จะเท footing อีกรอบหนึ่ง
เอาโทรศัพท์ข่อยไปใส่วะ
ไม่ใช่
โอ้ยมันคุดสวมบุละ
อยู่ในฝาส้วมนะครับ
งานสงสารเฮียละมั้งฟันนี่นะมีคนเอาและล่ะฟันนี่
มีลุงเสืออยู่ตรงนั้นอยู่ครับ
ลุงเสือให้มันบอก
ครับ
เบิ้งว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบานุไปเอาโทรศัพท์ให้นะครับลุงคนลืมโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโทรศัพท์
นะครับมี ป้าจำลองนะครับอ่าสวัสดีครับป้าครับ สวยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ
ซูมเอาบ้า
ซูมเป็นที่ไหนเรา ซูมบนดู มาซูม
มองเห็นบ่
นี่ก็เป็นหลุมที่สามนะครับ
เป็นยัง คำแรมเป็นเห็นหลุมคำแรมเห็นหลุมคน
เห็นอยู่
อืม
หลุมที่สามครับที่ลุงพลเอาหิน
มาก
ได้แตกลงไปข้างล่าง
โอ้บอก เออเดี๋ยวก็จะไปถาม
พ่อบอก พ่อบอก บอกคนเลิกคนเลิก
เหลือไปยังไม่ลง ตอนแรกนะลงไป
<laughs>